สวัสดีค่ะน้องนิกค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับน้องนิกค่ะท่านผู้ชมในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมงวดวันที่สองมกราคมหกแปดเนาะค่ะเลขน้องนิกเข่าค่ะท่านผู้ชมคลิปที่สองโค้งสุดท้ายเนาะค่ะมาตามน้องน้องเพิ่นฝันว่า เพิ่นได้เข้าถ้ำเนาะค่ะ
ครับ
ได้เข้าถ้ำไปเอาสมบัติกับผีเพิ่นว่าค่ะในความฝันเพิ่นเนาะเพิ่นให้มากก็คือเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์เนาะค่ะเป็นเลขที่เห็นในฝันเนาะค่ะ เขาของน้องนี่ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดตัดกลับเนาะค่ะตัดแล้วก็กลับ ได้เต็มเต็มๆค่ะ ได้เต็มเต็มๆค่ะถือว่าเป็น เด็กน้อยเนาะค่ะที่ ฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม อ่ะงวดนี้มาตามต่อเนาะน้องนิกเนาะ
ครับ
น้องนิกฝันจังไดเนาะ
ฝันว่าได้แข่งรถ
ฝันว่าได้แข่งรถ
ครับ
เป็นรถหยัง
รถพวกรถซุปเปอร์คาร์หยังเขาแข่งน่ะ
อืมเป็นรถซุปเปอร์คาร์เนาะ จังไดต่อครับ
แล้วแข่งได้ที่สอง
แข่งได้ที่สอง แข่งกันจะคน
ห้าหกคัน
ห้าหกคัน จำได้บ่ว่าจะคันเอาให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอาประมาณหก
ประมาณหกคันอ่ะจังไดต่อในความฝัน
จำได้ว่า ทะเบียนรถ ประมาณทะเบียนรถเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้าเห็นเลขทะเบียนรถพร้อม
ครับ
เลขทะเบียนรถของไผ
ขอน้องนี่
ของน้องนิกเองที่น้องนิกขับบ่ครับ
ครับ
อืมจังไดต่อบัดนี้
ในความฝันน้องนี่นะอายุยี่สิบ กว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละยี่สิบกว่านี่แหละ
ประมาณเท่าไหร่ครับจำได้บ่เอาให้ชัวร์ๆประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ประมาณยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด ครับ
อายุของน้องนิกบ่ครับ
ตอนนี้คิดว่ายี่สิบสอง
ยี่สิบสองอายุของน้องนิกเอง
ครับ
ในความฝัน
ครับ
เขาบอกบ่หรือจังได
แล้วความฝันน้องนี่ใหญ่
อ๋อน้องนิกใหญ่
ครับ
อืมจังไดอีกครับบัดนี้
แล้วก็ถือเล่มโบแสง
ถึกแลมโบแซง
เลยเลยที่สอง
ได้ได้ที่สอง
ครับ
จังไดต่อครับ
แล้วก็ มูมีมูนั่งข้างนั่น
อืม
แล้วจำได้ว่ามองนั้นที่ตอนนี้ไปแข่งน่ะไปแข่งอยู่ญี่ปุ่น
ไปของแข่งญี่ปุ่นอืมญี่ปุ่นเกาหลี
หรือเกาหลีนี่แหละครับ ครับหรือญี่ปุ่นหรือเกาหลีนี่
ครับผมจังไดต่อบัดนี้
เท่านี้แหละ
ฝันซ้ำนี่
ครับ
อืมแล้วคนที่นั่งข้างๆนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
ครับ
วัยซ้ำกันบ่
ห่างไม่เท่ากันมั้งเท่ากันเท่ากัน
อืมหูจักเขาบ่
หูจัก
เป็นไผ
วันนี้เข้าฟังหูจัก
อืม
ว่า
ใน ในความฝันนี่บ่หูจัก
เฮ้ยในความฝันน่ะหูจักไว้ในชีวิตจริงหูจัก
อืมในความฝันหูจักแต่ชีวิตจริงนี่บ่หูจักเนาะค่ะ บ้านนี้ น้องนิกฝันซ้ำนี่แม่นบ่ครับ
ครับ
แนวทางให้ตัวใดครับ
ให้เจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดศูนย์ห้าเป็นทะเบียนรถแม่นบ่
ครับให้ประมาณแล้วก็ สอง
สองสองบอก
สองหนึ่ง
สองหนึ่งสองสองอายุของน้องนิกเนาะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเน้นๆนี่ก็คือสองสองแม่นบ่ครับ
ครับ
อืมเน้นๆสองสองเนาะ แล้วก็อย่าลืมศูนย์สองนำเนาะ
ครับ
ศูนย์สองเอามาแต่ไส
ศูนย์สองมาจากรถนำทะเบียนรถมีศูนย์นำ
อืมทะเบียนรถก็มีศูนย์ศูนย์สองนี่หมายถึงว่า น้องนิกได้อันดับสอง ขับรถนี่ได้อันดับสองเนาะครับ
ครับ
ก็อย่าลืมศูนย์สองไว้นำเนาะ แล้วในความฝันนี่น้องนิกเห็นเลขทะเบียนรถนี่ เป็นตัวสีใด
สีดำ
สีดำชัดเจนเลยบ่ครับ
ครับ
อืมชัดเจนเลย ฝันซ้ำนี่เนาะ
ครับ
รอโค้งสุดท้ายอีกเนาะครับ
ครับ
ว่าสิฝันแนวใดเนาะ
ครับ
ค่ะรอโค้งสุดท้ายอีกค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมาตามให้อีกเทื่อเนาะน้องเพิ่นกับฝันสั้นๆฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะงวดวังหันเพิ่นให้เข่าค่ะท่านผู้ชมจ๊ะๆเลยเนาะค่ะเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนาะค่ะกลับเอาค่ะซื้อเลขต้องกลับบ่กลับตับแตกเนาะค่ะ น้องนิกมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่ครับ
มีซ้ำนี่เนาะครับขอบคุณน้องนิกได้หลายครับบ่เพียงแนวทางขอบคุณ
ขอบคุณครับครับ
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องนิกค่ะในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะน้องนิกนี่เพิ่นฝันเป็นคลิปแรกเนาะค่ะของงวดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปแข่งรถเพิ่นว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่นเพิ่นว่าในความฝันนี่ แข่งได้อันดับสองเพิ่นว่าค่ะเพิ่นแข่งอันได้อันดับสองเนาะค่ะ แล้วน้องนิกนี่ ในความฝันนี่อายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีแต่ว่ามั่นใจว่ายี่สิบสองปีเพิ่นว่าถ้าจำบ่ผิดเพิ่นว่าค่ะ และในความฝันนี่เห็นเลขทะเบียนรถเจ้าของพร้อมเพิ่นว่าค่ะที่เพิ่นนั่งที่เพิ่นขับเนาะค่ะ เลขทะเบียนรถเพิ่นก็คือเจ็ดศูนย์ห้าเพิ่นว่าค่ะ เจ็ดศูนย์ห้าเป็นเลขทะเบียนรถที่น้องนิกเพิ่นขับเพิ่นว่าในความฝันก็ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันบ่ยาวเนาะค่ะแนวทางเพิ่นให้มาก็คือเจ็ดศูนย์ห้าเป็นเลขทะเบียนรถ ซุปเปอร์คาร์เนาะค่ะที่น้องนิกได้ขับแข่งในฝันเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็สองหนึ่งนี่ ให้เป็นโตกันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าอายุเพิ่นในฝันนี่ฮู้ว่าในฝันนี่อายุเพิ่นนี่ยี่สิบเอ็ด หรือยี่สิบสองปีแต่ว่ามั่นใจว่ายี่สิบสองเพิ่นว่าถ้าจำบ่ผิดเพิ่นว่าก็คือยี่สิบสองปีเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ศูนย์สองนี่ เป็นอันดับเนาะค่ะเป็นเลขอันดับ ที่แข่งเนาะค่ะในการในการที่เพิ่นแข่งนี่เพิ่นได้อันดับสองเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นศูนย์สองเนาะค่ะแล้วก็อายุของน้องนิกนี่เก้าปีค่ะท่านผู้ชมจับใส่เอาเนาะค่ะให้ได้เก้ามาตัวเดียวเป็นอายุจริงของน้องนิกเนาะค่ะเป็นแนวทางของน้องนิกในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องนิกสุขูสุคนค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ